การรวมระหว่าง 40 กับ 36 โดยรวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยทำให้พรรคเพื่อไทยล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือเรื่องของคำพูด สิ่งที่ต้องแลกมาต้นทุนที่ต้องจ่ายเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน
เร่งนโยบายที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ มุมหนึ่งคือการเรียกศรัทธาประชาชน และนี่คือการคืนความเป็นประชาธิปไตยกับประชาชนในมุมของพรรคเพื่อไทย แต่ในขณะเดียวกันกลายเป็นจุดอ่อนที่สวบางท่านหรือว่าบางกลุ่มไม่รู้ บอกว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าไปแก้เพื่อเอื้อให้กับใครหรือไม่ ขอความชัดเจนจากคุณเศรษฐาด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถือว่าเป็นคีย์แมนที่สำคัญ ถ้าจะผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จต้องได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ไม่ได้ไม่เป็นไร ปรับครม.ได้ไหม ในช่วงที่ 2 ถ้าหากในกรณีทั้งหมดนี้เลยนะที่เราพูดถึงเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยผลักดันได้แต่มันต้องดูเนี่ยเวลาเป็นรัฐบาลก็จะต้องดูเรื่องมีการต่อรองใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยภูมิใจไทยเนี่ยคือเป็นพรรคร่วมที่มีเสียงมากเป็นอันดับหนึ่งถ้าหากพูดแบบนี้นะคะ 71 เสียงก็จะมีอำนาจต่อรองเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อย
ใช่เป็นตัวแปร ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติก็ถัดลงมาอันนี้ก็คือเป็นความท้าทายของพรรคเพื่อไทยในการที่จะบริหารประเทศในอนาคตละนโยบายต่างๆต้องถูกผลักดันจากที่นั่งในการประชุมครม.ใครจะเห็นด้วยใครจะไม่เห็นด้วยจะเป็นอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลด้วย
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยในอดีตก็เป็นพรรครัฐบาลผสมทั้งสิ้นและส่วนผสมก็มีส่วนผสมหลายๆส่วนเหมือนกันแต่ก็สามารถทำงานไปได้เราเชื่อว่าด้วยภาวะการนำด้วยเป้าหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับทุกคนต้องเร่งสร้างผลงานตามแนวทางที่เราหารือร่วมกัน
วันนี้ในช่วงบ่ายก็ต้องติดตามนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการนัดอีก 13 พรรคเพื่อที่จะมีการแถลงในการจัดตั้งรัฐบาล หลายคนบอกว่ารอมานานแล้วตกลงสำเร็จสักที
ค่ะ ใช่
ไหมยังต้องถามว่าไหมด้วยนะ
มันยังไม่มีความคืออาจจะได้จัดตั้งรัฐบาลแหละแต่นายกเนี่ยจะใช่คนของเพื่อไทยจริงๆไหมแล้วเขาก็บอกว่าแม้ว่าจะมีแคนดิเดต3คนแต่เพื่อไทยมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในทางการเมืองที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณทักษิณก็กำลังจะกลับบ้านเดินทางมาถึงที่สนามบินดอนเมืองในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวก็มันเป็นเรื่องเดียวกันนะระหว่างเรื่องของคุณทักษิณกลับบ้านกับการที่จะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออะไร มันเป็นเรื่องที่ผูกเนื่องผูกกันเกี่ยวกันแล้วก็ต้องบอกว่ามันดิ้นกันไม่หลุดค่ะมันต้องไปคู่กันนี่แหละเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาสู่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมด317
ใช่ค่ะ
เสียงด้วยกันพรรคเพื่อไทย114 ขออภัย 141ค่ะ
นะ 41ค่ะ ภูมิใจไทยค่ะพรรคตัวแปรที่สำคัญ71เสียงพลังประชารัฐ
สองลุงก็มาพลังประชารัฐ40แล้วก็รวมไทยสร้างชาติ36
นะ ค่ะชาติไทยพัฒนา10ค่ะ ประชาชาติ9ชาติพัฒนากล้า2เพื่อไทยรวมพลัง2ด้านล่างค่ะมาอีกอย่างละ1นะคะเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่ท้องที่ไทยค่ะมีพรรคใหม่พรรคครูไทยนะคะแล้วก็อีก1พรรคนะคะตรงนี้
พรรคเล็ก
ใช่ค่ะประชาธิปไตยนะคะตรงนี้
317
ตัวเลขนี้แล้วนะ
เสถียรภาพนะมีเสถียรภาพนะจะไปยกมือว่ากฎหมายอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการรวมระหว่าง
ค่ะ
40 กับ 36 โดยรวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยทำให้พรรคเพื่อไทยล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือเรื่องของคำพูดแม้กระทั่งตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยในสภาวะการตอนนี้
ใช่
หลายๆคนก็บอกว่าเธอก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหลายคนก็เอาเธอมาล้อในออนไลน์ปิดสวิตช์2ปอปิดสวิตช์3ปออะไรต่างๆนานาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือไปเลยสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมลองฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่ต้องแลกมาต้นทุนที่ต้องจ่ายเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนฟังช่วงนี้กันก่อนค่ะ
ค่ะ
อิงพูดตรงๆเลยว่าอย่างวันนั้นเนี่ยที่เรา เขาก็บอกแล้วว่าเราไม่มีความชัดเจนใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ย หาเสียงแล้วเราก็พยายามทำโพลทุกอย่างเพื่อเราอยากได้แลนสไลด์อย่างที่บอกไปเลยค่ะเราทำแลนสไลด์ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกที่ยังไม่ชัดเจนเพราะเราก็ คิดว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันมีในเรื่องของสวอยู่ ซึ่งเราผ่านตรงนี้มาก่อนเนาะคือเราเคยชนะอันดับหนึ่งแล้วเราไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลมาก่อนเพราะฉะนั้นเราทราบดีว่าการที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบางคนเลยทั้งก็มีความไม่ชัดเจนหรือชัดเจนบางทีแต่ว่าเราก็แสดงความตั้งใจค่ะเราแสดงความตั้งใจเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อในวันนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันไม่เป็นไปตามที่เราแพลนไว้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ประเทศชาติไปต่อแน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่ายนั่นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเราขอน้อมรับนะคะแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจแต่แน่นอนค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งเป็นแกนนำของรัฐบาลได้แล้วเนี่ยเราต้องทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่มากมายแล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่าน สนามอารมณ์นี้ไปให้ได้ด้วยความเข้มแข็งด้วยเอาการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งค่ะ
คุณอิงคะโหวตเลือกนายก
นี่คือต้นทุนที่จะต้องจ่ายคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ต้นทุนที่ต้องจ่ายก็คือเรื่องของคนที่
เสียใจ บ้างใช้คำว่าศรัทธาและก่อนหน้านี้ประชาชนบางท่านบอกว่ามันไม่มีสต็อกนะมันหมดแล้วหมดเลยแต่นี่แหละค่ะ
แล้วแต่เลยนี่แล้วแต่เลย
ใช่แต่นี่แหละคือต้องยอมรับว่าการที่ประชาชนมีศรัทธาต่อพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นนั่นเป็นเพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่ทำให้เขาใช้คำนี้ประชาธิปไตยกินได้มีนโยบายหาเสียงแล้วทำได้จริงประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นการฟื้นวิกฤตศรัทธาตรงนั้นจึงเป็นโจทย์ใหม่ที่พรรคเพื่อไทยจะทำเช่นเดิมให้ได้
ต้นทุนที่คุณจ่ายไปเนี่ยสูงมากตกลงสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลับมาได้ไม่ได้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าหากแก้แล้วเลือกตั้งใหม่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเลือกเพื่อไทยอีกหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราเห็นอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะดันนโยบายต่างๆเนี่ยออกมาเป็นระลอกระลอกและบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เพียงแค่เฉพาะวันหรือ2วันแต่เป็นแคมเปญที่ยาวมากตั้งแต่
ค่ะ ใช่
ที่ประกาศร่วมกับ2ลุง
ทยอยแล้ว
เป็นรัฐบาลดิจิตอลวอลเล็ตนะคะค่าไฟค่าน้ำมันลดทันทีเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต่างๆเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญพักหนี้เกษตรกร3ปี SME 1ปี นี่เป็นภาพใหญ่และคุณผู้ชมคะฐานเศรษฐกิจได้มีโอกาสคุยกับประธานยุทธศาสตร์ของเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยก็คือคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริยเดชตำแหน่งคือประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
ได้บอกเลยว่าคร่าวๆนะคุณผู้ชมคะว่านโยบายต่างๆที่จะเร่งผลักดันออกมานี่คือเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ขออนุญาตสรุปเป็นทั้งหมด3เร่งกับ3สร้างด้วยกัน
ใช่ค่ะมาดูเร่งแรกเร่งนโยบายที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะตรงนี้เนี่ยมุมหนึ่งคือการเรียกศรัทธาประชาชนและนี่คือการคืนความเป็นประชาธิปไตยกับประชาชนในมุมของพรรคเพื่อไทยแต่ในขณะเดียวกันกลายเป็นจุดอ่อนที่สวบางท่านหรือว่าบางกลุ่มไม่รู้บอกว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าไปแก้เพื่อเอื้อให้กับใครหรือไม่ขอความชัดเจนจากคุณเศรษฐาด้วย ข้อที่2ค่ะในการเร่งแก้หนี้ให้ประชาชนและภาค SME เขาบอกว่าการแก้หนี้สินที่ดีที่สุดคือการสร้างรายได้นะแต่ตรงนี้จะมีการทั้งเบรกหนี้เกษตรกรแล้วก็เพิ่มรายได้มากขึ้นซึ่งการสร้างรายได้เดี๋ยวไปดูใน3สร้าง
คือผูกกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นโยบายต่างๆอย่างเช่นเร่งแก้หนี้ต่างๆเนี่ยคือไม่ต้องใช้ เงินเลยสักบาทหนึ่งคุณหมอพรหมินทร์บอกกับดิฉันไว้แบบนั้นนะคะแล้วก็อันที่3คุณผู้ชมนโยบายเรื่องแก้ไขปัญหาพลังงานคุณหมอพรหมินทร์บอกว่าปัญหาพลังงานเนี่ยคือเป็นต้นตอของทุกอย่างเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะทำให้ประชาชนเนี่ยต้องมีค่าครองชีพที่สูงขึ้นราคาสินค้าแพงขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นการส่งผ่านต้นทุนต่างๆมายังประชาชนเพราะว่าถ้าหากลดตรงส่วนนั้นได้เรื่องของหนี้
ค่ะ
มันก็พอที่จะช่วยให้หายใจหายคอได้คล่องบ้าง
พอพูดแบบนี้ถ้าจะคุมพลังงานได้ซึ่งเป็นโครงสร้างใหญ่ก็หมายถึงว่าต้องนั่งกระทรวงพลังงานหรือเปล่าไม่ทราบแต่มาดูค่ะภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีพลังงานที่เราเคยบอกไปแล้วมีทั้งหน่วยงานรัฐมีทั้งองค์กรอิสระนะคะที่จะมากำกับแล้วก็ออกแบบแผนพลังงานทั้งหมดทั้งก๊าซทั้งน้ำมันเนี่ยนะคะไฟฟ้าก็ยังมีด้วยปตท.อีกต่างหากค่ะไหนจะองค์การมหาชน
นี่ขนาดผู้ว่ากฟผ.ยังต้องรอเลยยังไม่ตั้งเลยเห็นไหม
ใช่กกต.ไม่เคาะให้
<laughs> ยังต้องรออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถือว่าเป็นคีย์แมนที่สำคัญดิฉันขอฟันธงเลยว่าถ้าจะผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ต้อง
ต้องได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไร
หรอคะ
ไม่เป็นไรปรับครม.ได้ไหม ในช่วงที่สอง
<laughs> เราหัวเราะใส่กันเลยนะคะคุณวิลาสินี
ค่ะ
อันนี้เอามาให้ดูค่ะอันนี้เป็นข่าวเขาเล่าว่า
ค่ะ
นะมันไม่รู้ล่ะเขาว่ามาแบบนี้ในการที่จะปรับแผนอะไรต่างๆมีการพยักหน้าทีนึงมันมีไหมวันละ30ล้านเดือนละ900ล้านมีไหมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าไป
เขาว่ามาแบบนี้แต่ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะก็คือเก้าอี้พลังงานเปิดชาร์ตมาดูกันสักหน่อยว่าระยะเวลาที่ผ่านมาคนนั่งเก้าอี้พลังงานเนี่ยมีใครอย่างไรกันมาบ้าง
ค่ะ กระทรวงพลังงานเนี่ยต้องบอกว่าตั้งขึ้นในสมัยคุณทักษิณนั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้เป็นทบวงพลังงานแล้วขึ้นอยู่กับสำนักนายกก็เพิ่งจะตั้งเนี่ยในปี
ค่ะ ค่ะ
4546 เนี่ยค่ะ คุณพงเทพเทพกาญจนานั่งคุณหมอพรหมินทร์นั่งแล้วก็หลายๆรัฐบาลมีทั้งเรื่องของการรัฐประหารถัดมาต่างๆเนี่ยก็จะเห็นหลากหลายหน้าตาจนกระทั่งสุดท้ายมาถึงคุณสนธิรัตน์แล้วก็คุณสุพัฒนพงษ์ในสมัยปี
ค่ะ ค่ะ ใช่
62 หลังการเลือกตั้ง
ใช่อันนี้ก็โดยย่อนะคะโดยย่อๆให้เห็นก็จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะต้องมาดูกันว่าคนคุมพลังงานจะใช่ตามชาร์ตแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ย้อนกลับไปในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยซึ่งปัจจุบันก็เป็นคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเก้าอี้นี้ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่เนื้อหอมมากๆแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีการแตกออกมาเป็นรวมไทยสร้างชาติก็ยังแย่งกันเองภายใน
นิดหนึ่ง ค่ะ ช่วงชิงกันเองค่ะแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องตกมาเป็นคนของพลเอกประยุทธ์เพราะดึงโควต้ากลับมาเราเคยได้เล่าไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้
ถูกต้อง ค่ะ
อ่ะทีนี้
โอกาสที่จะไปตกอยู่ใน
โอกาส
รวมไทยสร้างชาติหรือว่าเป็นพรรคร่วมมีไหมคุณนิชนัน
ค่ะคือ มีไหมเราก็ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะฟันธงนะ
ตอบไม่ได้นะแต่มันมีความสำคัญแล้วมันก็ต้องมีการดูนโยบาย
ค่ะ เขาบอกว่าให้ดูอดีตถ้าดูอดีตแล้วพอจะสามารถพิจิตรหรือว่าทำนายอนาคตได้นะคะในอดีตเนี่ยถ้าหากดูจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในสมัยที่คุณทักษิณน่ะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วในรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพลังประชาชนหรือว่าไทยรักไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขออภัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อืม
ก็มีอยู่แค่บางช่วงเท่านั้นน่ะที่ให้คนอื่นนั่ง
มีสลับมาเหมือนกันไงคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่ในช่วงรัฐประหารอันนี้อยู่ในช่วงรัฐประหารแต่ว่าอย่างเช่นพรรคชาติพัฒนาตอนนั้นเนี่ยก็คือร่วมรัฐบาลกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณวรรณรัตน์ชานุกุลก็เลยใช่ไหม
ใช่ ยาวไปถึง ใช่ค่ะแล้วก็ยาวไปถึงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ด้วยนั่นก็คือเป็นรอยต่อกันมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ใครเลยนี่คือพลังงานนะแต่ครั้งนี้ชูเป็นนโยบายที่ต้องเร่งของเพื่อไทยจึงอาจจะต้องนั่งเองหรือไม่นะคะอ่ะทีนี้
ก็เลยได้นั่ง เหนื่อยนะเพราะว่าคิดถึงนั่งเองเพราะว่าดูย้อนกลับไปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะทั้งหมด14พรรคการเมืองรวมพรรคเพื่อไทยโอ้โหจะผลักดันนโยบายอะไรแต่ละทีถ้าพรรคร่วมไม่เห็นด้วยเนี่ยลำบากนะลำบาก
ใช่
นอกจาก3เร่งแล้วยังมี3สร้างที่คุณหมอพรหมินทร์บอกว่าก็ต้องเร่งเช่นเดียวกันก็ต้องเร่งทำเพื่อที่จะควบคู่กันไประหว่างนโยบายของพรรคเพื่อไทย3เร่งกับ3สร้าง3สร้างมีอะไรบ้าง
ค่ะ สร้างแรกค่ะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนี่แหละเดี๋ยวจะมีการไปเจรจานะคะให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เจรจาการค้าด้วยรวมไปถึงภาคการเกษตรเขาบอกว่าคู่แข่งเนี่ย พุ่งตรงไปหาคู่ค้าเลยประเทศไทยต้องทำแบบนั้น
เหมือนจริงๆแล้วเหมือนกับเราเนี่ยคุณนิชนันถ้าเราอยากจะขายของหรือว่าดึงคนมาลงทุนเนี่ยเราต้องไปเจอเขา
เหมือนเซลล์อะเนาะ
ไม่ใช่แบบว่านั่งรอไขว่ห้างแล้วให้คนเขาเดินมาหาเราถูกไหมคุณหมอพรหมินทร์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วก็เป็นแนวถนัดของผู้นำของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ นี่
ส่วนเรื่องที่2ค่ะนโยบายในการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะนะคะคุณผู้ชมคะพื้นที่ดินในการทำการเกษตร
ค่ะ
ถ้าเขามี รายได้ได้ความเหลื่อมล้ำมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเรื่องของที่ดินเนี่ยตั้งเป้าเลยค่ะว่าจะแปลงที่ดินเป็นโฉนดให้กับเกษตรกร
ค่ะ
เป้าหมายเบื้องต้นคือ50ล้านไร่ไม่ว่าจะเป็นสค1สปก4-01 นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงระบบประกันสุขภาพ30บาทเปลี่ยนรัฐที่เป็นเรื่องควบคุมดูแลด้านกฎหมายเป็นรัฐที่ส่งเสริม
ค่ะ ใช่
เรื่องพื้นที่เนี่ยสำคัญคุณหมอพรหมินทร์บอกว่าถ้าหากเปลี่ยนจากโฉนดเนี่ยเป็นที่ดินจากสปกสค1ให้เขาได้แล้วเนี่ยนะคะ
ให้มีโฉนดปุ๊บ
เอาโฉนดนั้นน่ะไปแปลงเป็นทรัพย์สินไปจำนองกับทางธนาคารสถาบันการเงินได้
ได้ ก็จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับเกษตรกรได้
ค่ะในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะลองไปฟังคุณหมอพรหมินทร์พูดถึงจุดนี้กันก่อนค่ะ
สร้างที่สองก็คือสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยในตัว
ค่ะ
แทบไม่น่าเชื่อว่าขณะนี้สิ่งที่เราทำสร้างได้ก็คือการแปรเปลี่ยนหรือเรากำหนดว่าเราจะให้โฉนดของที่ดินให้กับเกษตรกร ส่วนที่สองคือที่สปก.ที่สปก.เนี่ยเราเคยกำหนดให้ใช้ที่ของหลวงต่างๆนะครับ
อืม
ที่ที่มันยังคือรัฐเป็นเจ้าของ นะครับเพื่อให้เกษตรกรมีสิทธิในการใช้ถ้าเราแปรเปลี่ยนเป็นโฉนดก็จะมีมูลค่าทันทีเพราะโฉนดเนี่ยคือสิ่งที่นำไปกู้แบงค์ได้
ค่ะ
นะครับเราก็จะสร้างเงื่อนไขมีการตอนนี้ต้องแก้กฎหมายซึ่งใช้เวลายาวสักนิดหนึ่งแต่ว่าความหวังชัดเจนแล้วก็มีเงื่อนไขไม่ใช่ให้ของฟรีเราไม่เคยให้ของฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้โฉนดคุณต้องทำตามเงื่อนไขนี้
อ่า
เงื่อนไขนี้ก็คือสมมติคุณต้องทำเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับมันดำรงเจตนารมณ์เดิม
ค่ะค่ะ
คุณจะเปลี่ยนมือก็เกษตรกรรมเท่านั้นแต่คุณมีส่วนหนึ่งถ้าเราแปรเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับโลกวันนี้ต้องการผมแก้ปัญหาหลายตัว
ค่ะ
นะครับโลกวันนี้ต้องการการสร้าง green
อื
economy
ม
คุณต้องปลูกพืชยืนต้น ใช่ไหมครับเพื่อเป็นคาร์บอนเครดิตกลับเข้าไป
อืม อื
และทำให้การเจรจาการค้าง่ายขึ้น
ม ในการสัมภาษณ์คุณหมอพรหมินทร์พูดถึงนโยบายเศรษฐกิจเดี๋ยวเราจะนำฉบับเต็มมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะแต่ย้อนกลับมาค่ะถ้าหากในกรณีทั้งหมดนี้เลยนะที่เราพูดถึงเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยผลักดันได้แต่มันต้องดูเนี่ยคุณนิชนัน
ค่ะ นี่คือตัวแปรที่สำคัญเลยตัวเลขในมือค่ะสส
เวลาจะอันนี้คือรัฐบาลนะ
ใช
เวลาเป็นรัฐบาลก็จะต้องดูเรื่องมีการต่อรองใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยภูมิใจไทยเนี่ยคือเป็นพรรคร่วมที่มีเสียงมากเป็นอันดับ1ถ้าหากพูดแบบนี้นะคะ 71 เสียงก็จะมีอำนาจต่อรองเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อย
่ ใช่เป็นตัวแปร ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติก็ถัดลงมา40บวก36นี่ถ้าแบบว่ารวมกันก็มากกว่าภูมิใจไทยอีกนะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าเขารวมกันหรือเปล่าเพราะเฉพาะในรวมไทยสร้างชาติกันเองเนี่ยเขาก็บอกว่ายังมีในนั้นอีกหลายกลุ่ม
เอาไม่รู้
ยังมีหลายกลุ่ม
อันนี้ก็คือเป็นความท้าทายของพรรคเพื่อไทยในการที่จะบริหารประเทศในอนาคตละนโยบายต่างๆต้องถูกผลักดันจากที่นั่งในการประชุมครม.ใครจะเห็นด้วยใครจะไม่เห็นด้วยจะเป็นอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลด้วย
ใช่ค่ะ จะมีปัญหาไหมคะคุณวิลาสินีเยอะขนาดนี้
ดิฉันก็สงสัยมากเลยว่ากังวลไหม <laughs> ว่าพอเป็น11พรรคแล้วเนี่ยลุงตู่เท่าไหร่นะ
เยอะกว่านี้เพราะว่ามีพรรคจิ๋ว
พลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยแต่นี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมคะทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาล
ใช่
14 พรรคการเมือง
ใช่รวมเพื่อไทยไปแล้ว
ดิฉันก็สงสัยดิฉันก็ต้องถามคุณหมอพรหมินทร์ว่าบอกว่ามีความกังวลไหมเพราะว่าต้องการที่จะผลักดันให้นโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกไปให้เป็นรูปธรรมแล้วให้เห็นผลให้ได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องร่วมมือร่วมใจเหมือนเป็นรัฐบาลพรรคเดียวกัน
น้ำหนึ่งใจเดียวกันจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือไม่
คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญนะคะคุณหมอพรหมินทร์ตอบว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปฟังกันชัดๆกันค่ะ
จุดแตกต่างที่สำคัญก็คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วเรากำหนดแผนเหล่านี้กำหนดเป้าหมายเหล่านี้ไว้ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้เป็นเป้าหมายที่ในเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกับพรรคไหนเลย สองก็คือว่า เราใช้คำว่า efficiency ในฐานะของผู้นำรัฐบาลเราสามารถบริหารจัดการได้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยในอดีตก็เป็นพรรครัฐบาลผสมทั้งสิ้น และส่วนผสมก็มีส่วนผสมหลายๆส่วนเหมือนกันแต่ก็สามารถทำงานไปได้เราเชื่อว่าด้วยภาวะการนำด้วยเป้าหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับทุกคนต้องเร่งสร้างผลงานตามแนวทางที่เราหารือร่วมกัน
คุณหมอพรหมินทร์มั่นใจนะคะว่าเคยทำมาแล้วก็จะทำสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ